อันนี้
ใช่ครับ
คันเก่าเรา
สุดยอดมาก FC
นี่นะครับรถสามล้อในตำนานนะครับ ดูพองไปซิ่งมาแล้วนะครับ คันนี้ขี่มาจากกกอกนะครับเนี่ย
เห็นว่าเป็นคนกล้าคนอย่าง
สายเติมน้ำมันเฮียนบ่
โอ้ยไปขนกล้าบนหล่อรถคันเนี่ย
เราว่าเราเอาไปคนกล้าอะไรได้ล่ะเนี่ยมันดำได้พร้อมนี่
อ๋อ
มักตัวมันดำเลย คักขนาดนี้กันเนี่ย
อ๋อนี่ไพ่
ทั้งก้าคนทั้งหมู
โอ้
ซื้อหมูมาเลี้ยงแล้วก็ตายกับคนไปสิมอีก
อ๋อโอ้ใส่
ตายเจ็ดโตตายปั๊บ
หมูนะ
ห้าห่อ50 โลเลย โจมผู้เดียวบุขึ้นแล้วรถสามล้อรถบิ๊กสองคนหามขึ้น เป็นหาหมูเป็นหาตายหลายบ้านเหยียบ
อ๋อเป็นห้า
หมูตาย
ติดโรคติดโรค
แทนโควิด แทนคน
อันนั้นจะมายังปะ
ลุก
หมูเอาไปถิ่มบ่ครับ
ฝัง
โอ้ไปฝัง
ฝังฝัง
ไล่ออมลุกลุกทุกสลึงเลยคา เหียงคา
จะได้นะครับเนาะเดี๋ยวก็ได้
เราย่างเฮ็ดแล้ว
พยายามย้ายนั่นแหละ
ไป
สายยางได้สายยางเครื่องเฮี้ยนเลยมา
เริ่มหิวข้าวเช้าแล้วครับ
จ่าเอ็มไม่กินข้าวเช้า
ยังครับ พร้อมลุงเนี่ย
ลุงก็ยังไม่ได้กิน
อยู่กับลุงก็ทำใจ เบาหวานขึ้นสองรอบแล้ว กินข้าวมื้อเช้าไปกิน4 โมง อยู่กับลุงนะต้องไว้เซเว่นก่อน
เออ
ซื้ออะไรเตรียมไปก่อน นี่ครับลุงพล
ไปนะครับ
เอาถังน้ำมันถังน้ำมัน ถังน้ำมันขึ้นเลย ยังเอาไปเติมนู่นไปเติมนู่น
เอาไปไว้หลังรถพี่เอ็มกันได้
ถือไปไปตุ้มตาม ถือไป ไปกินข้าวไป
คลิปลงคลิปอยู่ ไปไหนเนี่ย
อยู่นั่นก็มีอยู่บ้านก็มีไวไฟอยู่บ้านมีไฟป่ะ
มี
มีครับมี
มากับมาลุงเสือกับจ่าเอ็มครับ
รถลกหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับเอาข้างหลังนี่แหละครับใกล้
ครับ
โอ้ยมาสิมันก็เอาเก็บลงไปขาย
นะครับ ปูมาแล้วนะครับ โอ้ไพ่ติบเก่าว่ามาทานเหรอ
แต่ฟังปิดเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนปู
พายติบข้าวพร้อมนะครับ
โอเค
หนาวปะปูยังมาเร่ง
เริ่มเย็นสองคืน
เห็นปะ
ทั้งปุ่นเด้
อู้หนาวกกอกก็ต้องก็ต้องสืบ
โอ้ เย็นอยู่แล้ว
ก็ต้องสืบ เมื่อคืนผมไม่ได้เปิดแอร์เลยไม่ได้เปิดพัดลมเลย นอนอยู่โซฟาน่ะ
เย็นเย็นอยู่แล้ว
ผมผ่าสองผืน แล้วก็เริ่มเข้าหน้าหนาวนะครับ FC ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใกล้จะปีใหม่ละเดี๋ยวเราจะ
เออใกล้
เขาดาวน์ด้วยกันนะครับ โอ้บ่ได้มาวังเยี่ยมจักเดือนหรอวะเนี่ย3 เดือนเนาะ
มาแต่ข้าวพุ่นแต่ข้าวมาส่งสามล้อบ่ทันได้เมื่อจักเทื่อแล้ว
สามล้อยังบ่ได้มาเด้อ
เออแม่นอยู่
ก่อนหน้านั้นอีก นี่ถึงแล้วนะครับ โอ้เกือบ <coughs> เลย บ้านลุงเสือนะครับ อันนี้ขึ้นเฮือนวันที่ 22บ่ปู่
ฮะ
ขึ้นเฮือน
จักบ่ทันจัก
เห็นบอกวางซั่นนะ
แม่นลูกเสือ
22
ผู้ใดมาขายลอตเตอรี่อยู่นี่
คือเก่าละ เพียวขนาดเนาะ
เอาให้ปูลงจอดลงก่อนเดี๋ยวเอ็มจะหัวไปเสียบนู่น ให้ปูลงก่อน
เสียบเขาใส่รถจิมมี่นี่ดิ
นี่ผมไปเสียบ
เสียบพี่บ่
เสียบพี่เดี๋ยวให้หน้าที่เสียบพี่
ใครไปอยู่
ไอ้หน้าที่อยู่ข้างหลัง
เนี่ยเป็นไงขุดหาที่รอหรือว่าเงินสั้นนะ
โอ้คอนเทนต์เนี่ยนะ ผู้ใดขุด
ผู้ใหญ่ไม่ผู้ใหญ่
อ๋อ
ไฟเบอร์
เอาฟืน ลุงตาม ถังน้ำมัน
เราจะไปเติมน้ำมันรถไถนะครับ
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน ลุงเติมน้ำมันก่อนน้ำมัน เติมน้ำมันก่อน
แล้วมาฉีดดับก่อนได้ลุงเดี๋ยวเราก่อน
เอาส่งไปก่อน
เอา ตั้งมานี่นะ
นะครับไอ้หนุ่มรถไถ ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ เอารถ
เอ็มมอเตอร์ไซค์ออกปะ
อันไหน
เนี่ย
เอาครับเอาครับ
ไปเด้อค่ะลอตเตอรี่รถเจ้าสิฟ้าเด้
ไม่พี่ลาเลย เพราะว่าเขาสินอนอยู่วัดเขาได้ยืมที่มาเพื่อนนะ มอเตอร์ไซค์
ไปงั้นไปกับหนูเลย
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
โอ้
เอาไอ้เนื้อมันหันมีคนออกมาป่ะ
ผมมี
เอา
ต้องถามพี่ที
เนื้อมีคนออกมาป่ะ
ไม่แล้วให้เขาเจ้าเหรอ
เอาสื่อมาไหมไหม พี่ชีเมื่อกี้เนื้อมีคนออกมาไหม อ๋อมาแล้ว
ไฟฟ้าไม่เข้าเหรอ
ไม่ได้เหรอผมก็ยังไม่ลองเลย
ใช้ของตัวเองเหรอมั้ง
ใช้ของเจ้าของดูก่อน นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ นี่พี่ราวันก็จับ6 ล้านไปแล้วนะครับ
6 ล้านเลย
จับ6 ล้านไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเป็นมือปืนให้ครับขึ้นไปกองสลาก
อาจารย์บอกว่า75เมื่อวานนี้เนี่ยแต่เขาบอก745แต่พี่อยากได้ ไอ้เขาบอก อะไรอะไรนะ574แต่พี่อยากได้ ฮะ
8998
ไม่มี
มา นี่ครับบรรยากาศลุงก็ ปรับพื้นที่นะครับทำตรงนี้จะเป็นถนนที่จะไปตรงที่ถมมา ถมที่ไว้ ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวพาเข้าเดี๋ยวพาเข้าเดี๋ยวพาเข้า มันต้องได้เน็ตก็มีอยู่ ครับดูลุงนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศตุ้มตามก็เดินไปเดินมา โหไม่
มีลอตเตอรี่พร้อม
ไม่สุดยอดมากครับนี่ครับเหมือนเราทำรายการ ระดับประเทศนะครับมีไม้แบบนี้
ของผมระดับอันตำบลครับ
อุปกรณ์ระดับประเทศนะครับ
อุปกรณ์ระดับประเทศแต่ช่องระดับตำบลครับ
เอานี่ยัดใส่แล้วก็เอานั่นเสียบลง
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ต่อตรง
มันบ่แม่นต่อตรง อันฟองอันนี้นะอยู่ในหันน่ะ เอาใส่แล้วเอาอัน
เออมันก็ซ้ำปลั๊กไฟนั่นแหละ มันก็คือปลั๊กนั่นแหละ ได้ปะครับ ได้ไหม สาวมานี่
ได้ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ตัวที่3แล้ว
โอ้โหสุดยอดมากนะครับสาวมานีกับแม่พีนะครับ
น้องแพมถุงมาใส่ค่ะ
ตัวที่3แล้วนะครับโอ้โหกับปูนะครับ เอาไป
ป่นปูแน่นอน
เอาไปป่นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเนี่ยตรงนี้เนี่ย
อ๋อดู
นั่นแหละ
อ๋อนั่นนี่โอ้ เป็นลูก
มันเลย นี่
นี่นะครับสนุกกันเลยนะครับ
สองตัวที่ได้
สนุกสนานมากนะครับวันนี้ นี่นะครับ3ตัวแล้ว
ลูกปูเยอะแยะเลย
ความสนุกสนานที่วังเยี่ยมนะครับทุกคนมีความสุขนะวันนี้